เราเห็นร่างกายของเราเราเห็น
แล้วทำให้เราตัดความอยากได้เยอะเลยค่ะ
คนอื่น ดีมากดีมากพูดดีมากเหมือนการพิจารณาซากศพเลย
ก็เราก็คิดว่าเราตายบ่อยๆอ่ะ
บางสำนักนี่ให้ไปอยู่กับศพเลย
ไม่ได้ออกจะ
อยู่กับศพเลยนะ
กลัว
พิจิตรก็มีอาจารย์สายฝนพิจิตร
ให้ไป
ให้ไปอยู่กับศพเลยยังไปกราบ
จิตมันจะรวมเร็วท่านบอก
ไม่อยู่ไปอยู่ป่าช้ายังดีกว่า
ใช่
จิต
อาตมาจะบอกนะ
คือมันจะมีความรู้
มันเป็นผลดีคือมันทำให้จิตรวมเร็วเพราะว่าอะไรความโลภความโกรธความหลงก็ไม่เกิดมันมีอย่างเดียวอารมณ์เดียวก็คือความกลัว กลัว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 พอบริกรรมกลัวกลัวกลัวไปจิตเป็นสมาธิจิตรวมปึ๊บเลย เหมือนความเจ็บน่ะ
อ๋อเพราะความเราที่เรากลัว
เพราะว่าจิตมันเป็นอารมณ์เดียวมันมีแต่อารมณ์กลัว เหมือนความเจ็บสมเด็จโตท่านนั่งขัดสมาธิเพชรแบบนี้เนาะความเจ็บมันเกิด
ใช่เราอยู่กับศพอย่างเงี้ยใช่กลัวอย่างเดียว กลัว
ก็ พระป่าส่วนมากสมัยหลวงปู่มั่นท่านจะไล่ไปป่าช้าเลยเนาะ
ท่านจะได้เข้าป่าช้า
พระใหม่บวชมาท่านก็บอกให้ไปอยู่ป่าช้าไปอยู่ไกลเลย
ใช่อยู่กับศพ
หลวงพ่อกล้วยก็อยู่ป่าช้า
ใช่
ดร.วรพัฒน์บอกอยู่ป่าช้า
แต่ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ด้วยนะ บางคนสติจะถ้าสติยังไม่
ยังไม่เก่ง
ดี จะ เกิดวิปลาสเกิดอะไรนะ
ความเจ็บเหมือนกันนะอาตมาจะบอกนะถ้าเรานั่งสู้ความเจ็บเราความโลภความโกรธความหลงจะไม่แทรกมันจะมีอารมณ์เดียวคือความเจ็บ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 ไปพอถึงจุดหนึ่งสมาธิเกิดข่มความเจ็บได้หมดเลย นี่คือจิตที่มันอยู่ในอารมณ์เดียวเหมือนเราพุทโธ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 อย่างเดียวเนาะ อะไรก็ตามที่เป็นอารมณ์เดียวมันทำให้เกิดสมาธิ
พอเดี๋ยวนี้พอมันแบบว่ามันเจ็บปุ๊บมันก็ไม่เจ็บเหมือนตอนแรกๆตอนแรกๆโอ้โห มันทรมาน
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสมาธิความเจ็บจะไม่เกิดมันจะข่มความเจ็บได้หมดเลย นะถ้าเกิดสมาธิจะข่มได้หมดเลย
พอมันออกจากสมาธิเราก็จะรู้
ใช่ บางคนผ่าตัดไม่จำเป็นต้องฉีดยาชา หมอผ่าให้หน่อยกำหนดสมาธิแป๊บเดียวผ่าได้แล้ว
ก็ครูบาอาจารย์หลาย